น้องเอ้ย หญ้าก็จะแม่นงาม สิปลูกหญ้าเป็นตาสะออนคักจ้า มีแต่ยอด มีแต่แหนงงามๆ มีแต่หน่องามๆ เบิ่งแหน่พี่น้องค่ะ ชำไว้ถ้าปลูกเนาะค่ะ ไปเอาหญ้ามา เฮาก็ตัดหม่องมันแก่ไว้ถ้าปลูก ขยายพันธุ์ต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากได้พันธุ์หญ้าไปปลูกไว้ให้ตั๊กแตน ไว้ให้งัว ทักมาสอบถามได้เด้อค่ะ ปลูกไว้ขยายพันธุ์ต่อๆ ไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อว่าเฮาจะได้เอาไว้ให้เพิ่นกินยามหน้าแล้งเนาะค่ะ เพื่อหญ้ามันหายากจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็เลยต้องขยายพันธุ์ไว้หลายๆ ปลูกไว้หลายๆ ค่ะ เฮาจั่งสิมีไว้ให้เพิ่นกินเนาะค่ะ ไว้ให้ตั๊กแตน ไว้ให้งัวกินค่ะพี่น้องค่ะ มาปลูกหญ้าหลังฝนตกค่ะ ฝนตกเพิ่งจะหยุดก็เลยพากันมาปลูกหญ้ากับบรรยากาศตอนค่ำเนาะค่ะ บรรยากาศดีคักค่ะพี่น้องค่ะ มีท่งนาเฮา ข้าวก็งามค่ะพี่น้อง ข้าวงาม บรรยากาศดีคักจ้า สูดอากาศบ้านเฮาเนาะค่ะ มีความสุขกับธรรมชาติค่ะ อยู่กับท่งไฮ่ท่งนาเลยค่ะพี่น้องค่ะ เขาเอิ้นว่าความสุขค่ะ ความสุขที่แท้จริงค่ะพี่น้อง